วันที่ ยี่สิบ ก็วันนี้ก็มาลงกันที่หาดเจ้า กับไต ยอดแห่งปีนี่พี่จิระ วันนี้ยังไงกันดีพี่
ไปหาอินทรีกัน
ไปหาอินทรีเนาะโอเค ไปเดี๋ยววันนี้ก็มีทีมงานมากันด้วย สี่คนก็คือหนึ่งผมและ นะครับผม นี่ผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนครับสวัสดีครับ เป็นไงวันนี้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมไหม พร้อมลุยนะ โอเค ครับก็น้องแตงครับเตรียมตัว สู้กัน วันนี้สวัสดีครับพี่แป๊ะ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมลุยนะ
ครับ
โอเค
รอมานานครับ
ครับ กับสมาชิกใหม่กับสปีดโบ๊ท
สวัสดีครับ
นะ น้องบอมในน้อยร้อยอารมณ์วันนี้จะอารมณ์ไหนก็ไม่รู้นะอยู่ในเรือ โอเค
<laughs> อารมณ์ดีครับวันนี้ บอมพี่ขอโทษบอมหยุดสีฟูที่
<laughs> ครับแล้วก็
เจ๊โทษนะ
ฝากติดตามชมผลงานกันด้วยก่อนอื่น อย่าด่าเยอะฮะโดนทุกคลิปเลย <laughs> ดูได้อยาก ติชมอะไรได้นะแต่อย่าเยอะเดี๋ยวโอ้โหเตรียมตัวไม่ทันครับฝากติดตามชมด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยครับผมไปลุยกันครับ น้ำเช้าครับโดนแล้ว ตัวแรกเปิดด้วยพี่แป๊ะครับ อะไรนี
กินแบบ
่
กินแบบงงๆพี่แป๊ะบอก
งงเลยพี่
กินแบบงง
เออ บอม ปล่อยพี่แป๊ะแย่งมาได้ไงเนี่ย
ๆกินตามอายุพี่
อ๋อตามมาด้วยเหรอ กินตามอายุใช่ไหมไล่ก่อน
เดินมาเดินมาเดินมา เดินมาจอเร็ว อยู่อย่างนี้แหละจอจอดิ
โอ้ใหญ่เว้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ศูนย์จุดแปดถึงสอง
อืม
ยังไงเนี่ย
อิงซี
อินซีครับ
อิงซีอิงซี
อินซีครับ
หลบหลบไหมเดี๋ยวขาด
ซีครับ
โทษครับ
โอ้ยใหญ่ครับ มาครับ หวานหวานหน่อยพี่
ครับ
อืม อืม ชึบเรียบร้อย สองเที่ยวเลยเที่ยวแรกมีสะดุ้งนะเตือนก่อนใช่ไหมพี่ โอ้ กัดสีน้ำเงินชมพูนี่ว้าว
คนดังด้วยนะ
เออเหยื่อคนดังไม่เขาไม่ทำแล้วพี่
ปล่อยปล่อยขานะปล่อยขาล่าง
โอ้หันมาหน่อยพี่แป๊ะ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดอีซีตัวแรกมาแล้วครับ บอมยังไงเอาเอาเขายังเนี่ย
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ยังแล้วนะเหยื่อก็สีเดียวกันไหมเหรอ
สีเดียวกันครับ
โอเคโอเค โดนแล้วครับ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อ่า โดนแล้วครับ โปรไลน์จิ๊กกิ้งวันนี้พามาสนุกครับ ไตฮอตแห่งปี คิวนี่กว่าจะได้นี่โอ้โห ถึงต้องซื้อซื้อคิวเลยใช่ไหมพี่ <laughs> ครับโดนแล้ว ครับ ครับ ตื้อแม่งจนได้ มีน้ำหนักมีไซส์มีไซส์ โอ้สามสามทานไม่ติด <laughs> ชาเรียบร้อย เรียบร้อยครับโอ้โห สุดยอดพิจารณาข้อมือ เอ้ยเรียบร้อยครับ ใหญ่เบิ้มครับตัวนี้ โอ้โห มึงจะรอดกูได้ยังไง นั่นแหละสุดยอดนี่ครับโปรไลน์จิ๊กกิ้งครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สามนี่พี่จิระครับขอบคุณมากครับพี่โอ้โห อ่าแล้วตอนนี้ก็ มากลางอ่าว มาเจอสายมีนครับผม <laughs> กี่ตัวแล้วพี่อวด กี่ตัวแล้ว เหรอ สาม โอ้เท่ากันเท่ากันเท่ากัน มาแต่เช้าเหรอพี่ มาตั้งกี่โมง เหรอโอ้โดนตรงนี้เลยเหรอสาม โอ้ เราก็ได้เจอเพื่อนสมาชิกด้วยกัน <laughs> แตงเข้ามาอีกแล้วมาเป็นชุดกดกดกดโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บไปก่อน โอ้โห ของเขาจริงๆครับวันนี้แตง รายงานตัวเลยครับ โอ้ เอาเว้ย ที่ไหนได้เอาเครื่องดีเซลดีกว่าร้อนช้าโอ้โห แตงมาแล้วครับ ตัวเบ็ด jig ของร้าน พี เอ็น Fishing ใช่ไหม โอเค ขอบคุณฮะร้าน พี เอ็น Fishing นะฮะ เอ้ นี่ครับ สั่งได้ทุกขนาดนะครับสั่งตัวเบ็ดนะฮะ พี เอ็น Fishing เข้าไปที่เพจ Facebook ของ พี เอ็น Fishing ได้เลยนะฮะ ทำตามสั่งรับทำตามออเดอร์ทุกอย่างครับ ของดีมีคุณภาพครับ พี เอ็น Fishing ฝากไว้หน่อยนะฮะร้านนี้ใช้ได้ครับ ไม่แพง อ่ะเรามาดูกันต่อครับเข้าโฆษณาไปแล้วตอนนี้ แป้งหันหน้ามองหน่อยเด้เออ <laughs> โอ้ action สวยจริงๆไอคนข้างหลังนะยังไงนะรายงานตัวหน่อยเด้ ได้ได้แป้งเออ ออกโยนไป นี่ครับ กูเราอีกแล้วครับท่าน กลางอ่าวครับ กับเรือ ProLine Jigging ฮะนี่ครับสนใจติดต่อได้ครับพี่จิระนี่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สามครับ ProLine Jigging มาแล้วครับ มาแล้ว อืมตัวโอ้โหเบลอเลยอย่าเมื่อกี้อีกโอ้โห เอ้ย อืม เบลอเลย ครับ อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะครับขอบคุณท่านสมาชิกนะครับ ที่โอ้โหติดท้องนี่วาแตงใจเย็นค่อยๆเล่นคีบคีบคีบหวานได้หวาน ติดท้องแม่งฟาวนี่วาลูกเนี้ย พี่จิระเล่นไรหลุดมันดีเลย <laughs> โอ้ โอ้โห โอ้นี่ครับนี่ครับตัวนี้ใหญ่กว่าตัวกี้อีกโอ้โห กี่ตัวแตงเนี่ย สองแล้วสองแล้วโอ้โหดีเซลร้อนช้าครับแต่มาดีครับเอาของแพงมาด้วยกูเรา โอเค ครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ ถึงเวลาพักเที่ยงครับเซเว่นเปิดแล้วครับต้องการอะไรฮะบอกได้นะครับ เป็นยังไงบ้างเช้าน้ำเช้า
ดีอยู่ครับ
โดนไปยังยัง
ยังเลยครับ
ยังเลยนะโอ้มันต้องใช้ประสบการณ์ โอ้ดูด้วยมากับใครน่านกูคุยอีก <laughs> ได้ทีนี่ขยมเลย ได้ทีขี้แพะไหลไม่ใช่ขี้แพะไล่นะ
<laughs> กี่แพะไหลเลยเหรอ
โอ้แตงเป็นไงกินข้าวก่อน โอเค ครับเที่ยงครับเดี๋ยวพักกินข้าวกันก่อนโอ้พี่จิระครับไม่ยอมครับวันนี้สับเฮ้ยอะไรพี่แป๊ะเล่นอะไร เฮ้ยอะไรพี่แป๊ะ พี่แป๊ะเล่นอะไร โดนแล้วครับโอ้ยหลุดโอ้โหไม่รู้อะไรครับ เล่นต่อครับเอาละผมกินข้าวก่อน โอ้ นี่ครับมาแล้ว
นั่นแหละแค่นั้นพอแล้วสั่งไปสั่งมาว่ายว่ายน้ำเล่นอย่ายกลงนะ
เออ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 นั่นแหละนั่นแหละดี เรียบร้อยโอ้โหบอมมือมาหน่อยได้บอมเอ้พี่จิระขอทีเออโอ้โห มาถึงแล้วครับบอมโอ้โหไซส์ใหญ่ด้วยฮะอือหือมันเริ่มเทิ่มเลยดิ โอ้โห ได้ปลาแล้วครับ ยังไงครับนั่งมอไซค์วินตามมาหรือเหมาแท็กซี่เนี่ย
เดินตามมาครับ
เดินตามมาถึงว่าไอ้หามาช้าเหลือเกิน โอ้ยเขาไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยโอ้
กว่าจะมาถึงครับเดินมา
โอ้โหดูครับดูเอา
ปักคันปักคันปักคัน
ปักเอาคันปักไว้โอ้
ปักคัน เปิดเปิดแล้วเราปัก
โอ้โหโชว์ครับมาได้โชว์ปลาได้ อือหือกูเราอือหือไซส์สามสวยมากแล้วกองนี้ใหญ่มากนี่ครับฝากเบอร์โทรหน่อยครับพี่
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสาม
พี่จิระครับหาดเจ้าครับโอ้โหโทรมาคุยนะคุยมาก่อนมีคิวว่างหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ฮอตจริงครับบอกตรง โอ้สุดยอดสุดยอดรีบมาจองคิวกันไว้ก่อนนะครับผมบอกตรง จองไว้ก่อนดีกว่าไม่มีให้จองครับ ครับตัวที่สอง ตัวที่สองสำหรับวันนี้ มาอีกแล้วครับผม โอ้โห มาอีกแล้ว อินซีแน่นอนครับ อินซีแน่นอน มันกัดตามอายุใช่ไหมพี่จิระโอเค เฮ้ยไอช่อนไอช่อน ไอช่อน
ผมน่าจะบ๊วยอ่ะ
เฮ้ยช่อนไอช่อน
ตัวใหญ่ด้วย
ช่อนไอช่อน ไอช่อนครับ ช่อนครับไปกินนู่นแล้ว ช่อนครับ
อ่าเดี๋ยว
ช่อนครับ
ตัวผู้ตัวเมีย
โอ้โห
เอาละวะ เหลือตัวหนึ่ง
ดูช่อนไปกินอยู่นู่นครับ
เร็วมากินเร็ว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 ้
โอ ย ช่อนกินแคสครับพี่
หนังชีวิตแล้ว
โอ้ช่อนกินแคสครับ
อีกตัวมาแล้วอีกตัวมาแล้วใจเย็น
โอ้มาแล้วครับนี่ครับ ช่อนมาที่แบบใจครับ ครับ โอ้ ไปเลยอยากไปไปไหนไปพี่แป๊ดระวังครับ อือหือ อื้อหือ มาครับพี่ถึงแล้ว ช่อนครับ ช่อนครับ ได้ครับกี่รอบก็ได้ มาครับ ฝีมือการช้อนปลาของพี่จิระครับผมนี่ครับผม โอ้โห แท็กมืออีกทีพี่โอ้โหเอสโอ้โห จัดไป ฮอตจริงๆเลยเนี่ยใครเนี่ย โอ้ยได้ปลาแล้วเสียงดังเว้ย <laughs> โอ้ได้สายเก่งครับวันนี้ ผมรอคิวมาสองเดือนเนี่ยโอ้กว่าจะได้ลงลำนี้เนี่ย
ไม่เชือกพอนะ พอ
<laughs> เอาแล้วแต่พี่
ใครกินปลาดิบก็บอก
อืม ครับ ยอดจริงๆครับงานนี้ลำนี้มาไม่ผิดหวังครับผม ProLine jigging ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สาม พี่จิระฮะโทรมาติดต่อกันได้เลยโทรมาคุยกันได้ ฮะ อ๋อหาดเจ้าสำราญครับผม เพชรบุรีครับเพชรบุรีหาดเจ้าครับ โอ้โหนี่ครับ ไอช่อนทะเล โอ้โห บอกแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าไงมันผมผูกเบ็ดอยู่มันรอผม <laughs> เสียงดังเลยอ่ะ โอเคครับผม นี่ฮะ เบ็ดเมื่อกี้หลุดไปพี่จิระใส่ให้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆมาลำนี้ คุ้มทุกอย่าง ไปตามล่าตัวอื่นกันต่อครับผมขอบคุณครับพี่ โดนอีกแล้วครับ เราครับ โดนอีกแล้วครับลอกก็จะพัง เอาเอา ลอกก็จะพังโอ้โห โอ้โห โอ้โห โดนอีกแล้วครับ เอาไปนี้นะแตง ครับ
รูดรูดรูด
ลอกก็พังครับเฟืองรูดครับ วันนี้โดนของหนักจริงๆครับพี่จิระจัดให้ โอ้โห กดครับกดครับ โอ้เอาเอา
ขยี้จนได้
โอ้
รอบแรกไม่กินโยนใหม่แดกอีก
เอากดกด ครับ มาแล้วพี่ เรียบร้อยเจสซี่ โอ้โห ยอดขอให้แม่งโดน โอเค เยี่ยมครับเดี๋ยวเจอกันที่หมายนู่นกองนึง ครับเลยโดนแล้วครับโอ้โหโดนแล้วผมโดนแล้วครับตอนนี้ กูกูเราแล้วครับ กูเราครับ กูเราเอาแตงแตงถ่ายพี่ด้วยกัน โอ้โห เอาฝากกล้องหน่อยครับฝากกล้องหน่อย
นอนเลย
โอ้ นั่นแหละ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 
นอนเลยตั้ง นอนเลย
ถืออย่างนั้นเลย กล้องไว้ โอ้ โดนแล้วครับกูเราครับ มาแล้วครับมาแวะแตงนอนกล้องแตง
นอน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถือตังค์ก่อนดิเดี๋ยวตังค์ก่อน
มาเร็ว
ถ่ายไปดีๆดิ
แตงแตงดู ว้าวเรียบร้อยครับผม โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดมากจริงๆ โดนกับเขาจนได้กูเรา วุ่นวายเลยครับโอเคครับถือว่า วุ่นวายครับรอบบ่ายนี้นะครับตอนนี้ กูเราครับเป็นหมายกูเรานะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูไซส์กันตัวใหญ่แค่ไหน นี่ครับฝีมือพี่จิระครับผม นี่ครับนี่ฮะ สุดยอด yes ปลากุเลาไปลุยกันตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายกันเลยทีเดียวครับ แทงโดนอีกแล้วไปคันไปคันให้พี่ให้พี่จิระเออ อ่าเดี๋ยว บอมจิ๊กต่อพยายามให้ถึงพื้น ถ้ามันไหลไปไกลก็ ไหลไปไกลก็ดึงกลับแล้วก็เนี่ยโยนขึ้นมาท้ายเรือเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะตกตรงกลางพอดี เอาครับ ครับโอ้โหกูเราอีกแล้ว ผมบอกได้เลยว่า ทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ไตเรือเรือที่ดีด้วยนะครับมันไม่ใช่ว่าเราตกเก่ง แล้วขนาด ตกเก่งเหยื่อดี เข้าหมายไม่ถูกมันก็ไม่กินนะครับ อย่างเนี้ยเห็นเชื้ออยู่ใกล้ๆแต่เมื่อกี้เฉียวกอง มันก็ไม่กัด แต่พี่จิระบอกเก่งข้อรอเลยโดนแล้วครับปึ้งเลยทุกดอกครับ ถึงว่านะครับเขาถึงได้เป็น ไต่ฮอตแห่งปีนะครับคิวไม่ว่างเลยเนี่ยผมสองเดือนแล้วเนี่ยกว่าจะได้ลง โอ้โหโอ้โห โอ้โหครับ นี่ครับ อ่า
ลอกเอาไปเลยนะให้เลย
<laughs> ครับแตงหมุนขวานะครับแต่เออเมื่อกี้โดนปลาดึงหมดเกือบหมดลอกอะครับ ก็เลยต้องไปใช้ลอกของพี่จิระมาเป็นลอกหมุนซ้ายแทน ปลารวมสำหรับวันนี้ ครับตอนนี้ปลาที่ได้ก็
ตอนนี้ ทอด
ขึ้นมา
อันนี้ทอดนะตอนนั้นตัดหัวไปเดี๋ยวผัด
ก็จะเอามาแบ่งเป็นกองกันแบบนี้นะฮะ
ตัวนี้ทอด
นี่แบ่งเป็นกอง
น้ำปลาคือค่อยทอด
ให้นะครับส่วนค่าใช้จ่ายเราก็จะหารเท่ากันหมดนะครับค่าใช้จ่ายเราก็จะหารเท่ากันหมดสุดท้ายนะครับปลาที่ได้ไม่ว่าจะเป็นกี่ตัวก็ตามเราก็จะเอามา แบ่งนะครับแบ่งเป็นกองกองนะครับโดยให้ไต่เป็น คนตัดสินนะฮะแบ่งกองกองไปนะครับ นะ มาอ่านะนี่ กองนี้นะกองปลาซีตัวนี้เบอร์หนึ่งนะ อ่าอันนี้เบอร์หนึ่งนะบอม
ครับ
กองปลาซีเบอร์หนึ่งนะ
ครับผม
และนี่รองลงมาสอง สาม สี่นี่เลยนะต่อไปก็เป็นการจับฉลากนะครับมา
โอเค
อันนี้คือการจับฉลากแบ่งกองดูที่เบอร์อะไรดูนะเบอร์
คนแรกบอม อุ้ยอุ้ยเบอร์หนึ่ง
โชว์ นะโชว์กล้องมา
<laughs> เบอร์หนึ่งครับ
อ่าบอมได้เบอร์หนึ่งครับมาแตงมา แตงแตงล้วง
มันคืออะไรวะเนี่ยพี่ เอาอะไรวะเนี่ยเบอร์สอง
เบอร์สองครับอ่า
ต่อเลย
มาพี่แป๊ะมาพี่แป๊ะ ก็จะมีอยู่สี่กองนะครับในนี้ก็เลือกกันไปหยิบกันไปนะครับ ทุกอย่างจะออกมาเพื่อความเท่าเทียมเป็นเบอร์สี่ครับพี่
ชุบ ครับ
โอเค
สี่
ผมก็จะเป็นเบอร์สามนะครับได้กองที่สามนะครับผมก็มีปลาช่อนด้วยนี่ฮะนี่ฮะของผม
ใช่ น้ำแข็งที่ไหนใส่ไปเนี่ย
ของผมนี่ครับนี่นี่เลย นี่ครับ นี่เลยครับ
อาบน้ำก่อนดีกว่า
อืมก็
เก็บเลยดีกว่าจะได้กินเดียว
เนี่ยนะครับก็คือการออกตกปลาก็จะอย่างเงี้ยนะครับบางคนถามว่ามีคำถามมาว่านะเจ พี่จิระ ผมออกตกปลาหมื่นนึงเนี่ยมันจะคุ้มกับค่าค่าค่าเรือไหม
ถ้าถ้ามองเป็นธุรกิจไม่คุ้มหรอกครับ แต่ถ้ามองเป็นกีฬาเป็นความสุขฮะมาได้เลยครับ
อ่า ใช่ถูกต้องครับพี่ถ้าถามว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยจะออกไปตกปลาเนี่ยถามว่าคุ้มไหมคุณอย่าถามผมเลยถ้าเอาหมื่นนั้นน่ะกับพวกคุณน่ะไปซื้อเหล้ากินให้เมาให้เต็มที่ไปเลย ทั้งเหนื่อยทั้งร่างกายทั้งอะไรทุกอย่างแต่ถามว่ามันความสุขอะตรงเนี้ยความสุขมันคนละอย่างเลยผมมีความสุขเวลาปลากินเบ็ดผมผมมีความสุขเวลาผมได้ออกไปกับเพื่อนกับฝูงตกปลากันแบบเนี้ย สุดยอดมากแล้วถามว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยออกตกปลาคุ้มไหมต้องโอ้โหอย่างงุ้นอย่างนี้จะได้คุ้มกับค่าเรือหรือเปล่าคำถามนี้ ผมไม่คิดมากครับสำหรับคนอื่นถ้าคิดเรื่องนี้ ก็อย่าตกปลาเลยดีกว่า <laughs> ครับผม
เท่าเดิมเลยนะ ประมาณสอง
เอามาเลยอ่ะ
ไม่ถึงสี่
ไหนวะต้มยำมาสวัสดีครับพี่
สะดุ้งเลย
ต้มยำมานะ
โอ้ยน้ำลายไหล ครับแล้วก็ทริปนี้ ขึ้นมากันถึงเรียบที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ก็มาที่ร้านอาหารเอกซีฟู้ดนะฮะเป็นร้านประจำสำหรับอาหารทั้งหมดนี้นะครับผมเนี่ยฮะ นี่เลยก็นี่เลยครับ คนทำคนนี้ทั้งกุ๊กทั้งไตเรือครับผมนี่วันนี้เป็นไงครับพี่ภาพ
พอได้ครับ
ภาพรวม
พอได้
พอได้เนาะผมว่าไม่พอได้แล้วได้เลยพี่ได้เลยทีเลยครับผมวันนี้
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ก็ถือว่าสนุกเลยทีเดียวครับวันนี้ได้ อัดปลากัน
ขออนุญาตนะครับ
ทั่วหน้านะครับผม ครับบอมไงวันนี้
โทษนะครับ
ได้พี่ปิดท้ายหนึ่งตัวพี่
ไอ้ปลากุเลานะได้ได้ออกลงเรือสปีดโบ๊ทครั้งแรกมีความรู้สึกไง
ก็ดีพี่สนุกดีครับ
เนาะเมาไหมวันนี้
ไม่เมาครับไม่เมา
เตรียมตัวมายังไงก่อนลงเรือ
ก็ฟิตร่างกายให้พร้อมพี่
นะ
ครับผม
อย่านอนดึกอย่ากินเบียร์เยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไอ้ที่กินเยอะคือแม่อะไรนะคือให้หลับใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเค
ให้หลับครับใช่
อย่าซ้ำนะอย่าซ้ำ
อ่า เอ อ
กินเบียร์แล้วอย่าซ้ำ
อ่าน้องแตงสวัสดีครับวันนี้เป็นไง
ดีพี่
เออช่วงเช้าเป็นไงบ้าง
ช่วงเช้าก็ดีครับ
ฮอตจ้ะ
ช่วงเช้านะช่วงเช้าก็ได้โอ้โหพอตกบ่ายมายิ่งแล้ว ฮอตกดกดปลากุเลาไปกี่ตัว
ได้ สี่ครับ
กดกุเลาไปสี่ตัวเลยนะโอ้โหเทพอยู่คนเดียวเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่อิจฉาเลย
นี่ไงกุเลาเขาเนี่ย นี่แหละกุเลา
ครับสำหรับทริปนี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับผมยังไงก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับผมกับเจด้านะครับผมช่วงนี้ใครสำหรับนักตกปลาทั้งหลายนะฮะ อยากจะสอบถามข้อมูลอะไรนะครับผมหรือว่าอยากจะ ติดต่อเรืออ่าลองเลยพี่เบอร์ติดต่อยังไงดี
โพลาจิ๊กกิ้งครับ
โปรไล
หาดเจ้าสำราญศูนย์แปดหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าสามครับผม
โปรไล jigging นะครับผม
ครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ